สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพี่วีวีกันอีกแล้ว วันนี้นะคะแน่นอนค่ะ เราอยู่กันในช่วงสอนอ่านจีนจ้า วันนี้นะคะ พี่วีวีจะขึ้นบทที่ 3 แล้วนะคะ ไปดูบทที่ 3 คืออะไรคะพี่วีวีเครื่องดื่มนั่นเอง เครื่องดื่มภาษาจีนอ่านว่า หญิงเลี้ยว หญิงเลี้ยว หญิงเลี้ยวนะคะ ไปดูคำแรกของบทหญิงเลี้ยวกันค่ะ บทหญิงเลี้ยวคำแรกนะคะ คือกาแฟ กาแฟ กาแฟนะคะ ภาษาจีนอ่านว่าคาเฟ่คาเฟ่คาเฟ่นะคะ คาเฟ่กับกาแฟคล้ายๆกันนะคะ แต่อย่าสับสนนะคะคำต่อไปค่ะฉาสวยฉาสวยฉาสวยนะคะ คือน้ำชา น้ำชานะคะ ถ้าฉาอย่างเดียวได้ไหมคะพี่วิวีได้ค่ะ ถ้าฉาอย่างเดียวจะไม่มีคำว่าน้ำนะคะ ก็คือจะชา ชานั่นเอง แต่ถ้าเพิ่มสวยเข้ามาก็คือน้ำชานะคะ ต่อไปป๋ายสวยป๋ายสวยคือน้ำเปล่านะคะ พูดกับพี่วีด้วยนะคะป๋ายสวยป๋ายสวยป๋ายสวยนะคะ อันนี้คือนม นมภาษาจีนอ่านว่าเหนียวหน่ายเหนียวหน่ายเหนียวหน่ายก็คือเหนียวภาษาจีนก็คือวัวนะคะ ส่วนนมบางชนิด นมก็จะทำมาจากวัวนั่นแหละค่ะ ไม่ใช่ทำเอาเนื้อวัวมาทำนะคะ ก็คือเขาบีบจากนมวัวมานะคะ มาให้มนุษย์มาเปลี่ยนแปลงใส่น้ำตาลบ้างอะไรแบบนี้นะคะ ไปดูคำต่อไปกันค่ะเหนียวนาย อันนี้คือชี่สวยชี่สวยคือน้ำอัดลมนะคะชี่สวยชี่สวย ถ้าชี่อย่างเดียวได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ อันนี้คือน้ำส้ม น้ำส้มภาษาจีนอ่านว่าเฉิงจื้อเฉิงจื้อนะคะ ไปดูคำต่อไปกันค่ะ อันนี้คือเหล้านะคะเหล้านักเรียนห้ามกินนะคะ เด็กๆห้ามกิน โตแล้วก็ห้ามกินนะคะ อันนี้คือพี่วิแค่ยกตัวอย่างภาษาจีนนะคะ ไม่ใช่ให้นักเรียนนะคะ หรือน้องๆเนี่ยไปกินเหล้าภาษาจีนนั้นว่าจิ๋วจิ๋วจิ๋วนะคะ ไปดูคำต่อไปค่ะ อันนี้จิ๋วเหมือนกันแต่อันนี้เป็นเบียร์ อันนี้คือผีจิ๋วผีจิ๋วจิ๋วนี่คือเหล้านะคะเหล้าจะมีหลายอย่างนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นอันนี้คือผูเถาเจียว ผูเถาเจียว ผูเถาเจียวคือไวน์องุ่นนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็พอเพียงเท่านี้วันหน้าเจอกันหรือวันหน้านะคะเจอกันนะคะ แต่ก่อนที่จะไปอย่าลืมกดไลค์ให้พี่วิวีด้วยนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย